อันนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ มาพูดของเรื่องของ basic ของ long sword กันก่อนครับก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบพื้นฐานของตัวดาบ แล้วก็การจับ grip 3แบบนะ ก็ตัวดาบเนี่ยอันนี้เรียก long sword นะครับหรือเรียกว่าดาบยาว ตัวดาบเนี่ยแบ่งเป็น 2 ส่วนเลยหลักๆ คือตัวใบกับตัวด้ามนะตัวใบเนี่ยจะเป็น ใบยาว เราแบ่งเป็น 2 ส่วนอีก คือส่วนที่ weak คือครึ่งหน้าแรก แล้วก็ส่วนที่ strong ครึ่งหน้าหลัง ส่วน weak เนี่ยจะเป็นส่วนของปลายใบ ที่เราเรียก weak เพราะว่าเวลามันมีการปะทะกันเนี่ย ถ้าเรา ต้านไว้ที่ปลายใบ มันจะมีแรงต้านน้อยนะถึงเรียกว่า weak ส่วน strong เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าเอาไว้รับหรือต้านแรงเนี่ยมันจะแข็งแรงนะครับ เราไม่ต้องออกแรงมากจึงถึงเรียกว่า strong ทีนี้เนี่ยในส่วนของด้าม นะครับ ก็จะมีการ์ดการ์ดก็จะไว้กันมือกันดาบเหล็กอะไรเข้ามานะครับ ก็บิดรับเอา แล้วก็ส่วนของด้ามก็จะเป็นด้ามยาว แล้วก็มี pommel อันนี้เป็น feature สำคัญเลยของ long sword ครับ นี่เป็นเรื่องของตัวดาบคร่าวๆนะทีนี้นะเรามาพูดถึงการจับดาบที่ถูกต้องนะการจับดาบเนี่ยเราโฟกัสง่ายๆเลยคือจับให้มั่น แต่ว่ายังมีความคล่องตัวของข้อมืออยู่นะครับ ก็คืออ่ะ ง่ายๆเลย ถ้าใครทำมือซ้ายก็ปรับเอานะครับ ก็สมมุติว่าผมถนัดมือขวาเนาะ นิ้ว ก้อยนางนิ้วกลางนะครับ3นิ้วเนี้ยเราจะกำแน่น2นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราจะกำหลวมนะครับ สิ่งแรกเลยเราจะวัดระยะก่อนเอานิ้วชี้มาแตะที่ cross guard นะครับเฉียงเฉียงในลักษณะนี้นะ เป็นตัววัดแล้ว3นิ้วข้างล่างเนี่ยเราจะกำแน่น2นิ้วเรากำหลวม เหตุผลที่เราต้องกำในลักษณะนี้เพื่อให้มีช่องว่างระหว่างมือกับ cross guard บางคนอาจจะจับสูงขึ้นก็ได้ถ้าแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าอยากให้จับในลักษณะนี้ เพราะว่าถ้าดาบเรายกรับในการฟันเนี่ย มันจะมีระยะ ของตัว ดาบ กับช่องว่างเนี่ยเพื่อให้มันไม่ลงมาโดนนิ้วเรา เวลาเรายกรับบล็อกหรืออะไรก็ตามนะ ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงมือซ้ายต่อ มือซ้ายเราจะจับที่ด้านล่างจับได้2จุด คือเหนือ pommel เหนือ pommel ก็คือกำที่ด้านเลย3นิ้วแน่น2นิ้วหลวมนะแล้วดู พอเราจับเนี่ยเราจะจับแบบ relax ข้อมือคือแบบกำหลวมๆนะดาบเราจะปล่อยชิลๆอย่างนี้นะเห็นว่ามันเคลื่อนที่ได้ดีเร็วแล้วไม่ได้แข็งนะแต่ถ้าใครจับแบบ baseball grip หรือ hammer grip มันจะกำแน่นดาบมันจะตายในมือนะจะขยับยากกว่ามือมันจะแข็ง ให้เราจับหลวมๆนะ ทีนี้มือล่างเนี่ยจับได้2แบบแบบที่2คือจับ กำมันทั้งมือเลยที่ pommel กำเนี่ยไม่ได้กำแน่นเท่าไหร่เรากำกึ่งหลวมกึ่งแน่นนะ แล้วก็ relax ข้อมือมันก็จะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วอย่างที่เห็นนะครับ มาต่อกัน ทีนี้เนี่ยการจับ grip เมื่อกี้เป็นแบบที่1คือแบบ standard เลย เป็น grip ธรรมดาใช้กับดาบอะไรก็ได้นะครับ หลักการคล้ายๆกันหมด ทีนี้แบบที่2คือ thumb grip เป็น feature เลยของ long sword นะครับ คือเราจับธรรมดาแล้วเนี่ย คราวนี้ thumb grip เราบิดดาบมาทางขวามือเรานะ ให้คมข้างหลังเนี่ยหันไปทางขวา ปึ๊บ มือล่างยังกำเหมือนเดิม ทีนี้มือซ้ายเนี่ยเราจะแบออกเล็กน้อย จับ adjust ใหม่ แล้วเอานิ้วโป้งมาวางที่ข้างใบนะครับ หรือข้างด้ามของเรา บางคนจับสูงก็อาจจะเป็นข้างใบ แต่ผมแนะนำให้จับประมาณ cross guard หรือตรงด้ามนะครับ ดูด้านนี้ ด้านหลัง ปกติเนาะ บิดมา แล้วก็จับ เห็นว่า อยู่ข้างนี้นะ แต่ถ้าปกติจะอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนเป็นตาม grip ตาม grip นี้ก็จะใช้ในพวกการ์ด หลายๆการ์ดนะครับ เปลี่ยนไปตาม grip ได้หมด อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ในการฟัน ปัดด้วย มุมขององศาข้อมือเนี่ยมันจะดีกว่า ทีนี้มาถึง grip อันที่ 3 คือ reverse grip อันนี้เนี่ยจะใช้ลักษณะพวกในแนวท่ารับซะมากกว่านะครับ แต่ว่าสำคัญมากในการที่จะ ฝึกมือในการเปลี่ยน grip การจับดาบเนี่ยให้ smooth นุ่มนวลเนี่ยเราต้องเรียน3 grip นี้ให้ได้ครับ grip ที่3เนี่ยเรียก reverse grip เราจับ grip ปกติเลย ทีนี้เนี่ยโฟกัสจะอยู่ที่มือซ้ายแล้ว เราจะบิดมือซ้ายให้หงายลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ปกติมันอยู่นี้ใช่ไหมเราบิดให้มันหงายอย่างนี้ แล้วระหว่างที่เราบิดเนี่ยมันก็ยังจับ ด้ามอยู่ มันจะบิดปุ๊บ เป็น reverse แล้ว ทีนี้ reverse มันใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันก็อยู่ระยะของมันนะ อาจจะใช้รับแทง คือบางทีเนี่ยถ้าเรายก การ์ดขวาขึ้นมาเนี่ยมันช้า เรายกจากตรงกลางแล้ว reverse ขึ้นมาเนี่ย มันจะเร็วกว่านะครับ อันนี้รับหรือใช้เวลาแทง แล้วแทงออกไปตรงๆเนี่ยท่านี้มันจะได้แรงต้านที่ดีกว่า ที่จะทำอย่างนี้ข้อมือซ้ายเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า ก็ทีนี้นะผมจะเอา flow ให้ดูใน grip 3 grip เนี่ย grip ธรรมดา reverse reverse ตาม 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 reverse ธรรมดา ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ จะเห็นว่าหลักการมันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ แต่สำคัญมากดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่า ฝึกทำอยู่บ้านเยอะๆบิด บิด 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 เป็นพื้นฐาน ทำจนชินนะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะสอนพวกเรื่องของท่าทางการฟันที่ถูกต้องแล้วก็การ์ดของดาบนะครับ